สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่ติดตาม Ann ทาง Facebook ส่วนตัวและเพื่อนที่ติดตาม Ann ทางเพจ Ann อรวรรณแฟนเพจทุกคนนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงวิธีการแท็กคลิป Reels นะคะ วิธีการแท็กเนี้ยเราก็จะสามารถทำได้อยู่ สอง วิธีนะคะ วิธีที่หนึ่งก็คือก่อนที่เราจะโพสต์นะคะ มันก็จะมีปุ่มด้านล่างนะคะ มีเป็นรูปแท็กนะคะ ซึ่งจะเป็นรูปสัญลักษณ์ขึ้นมานะคะ ก่อนที่เราจะโพสต์คลิปนะคะ เราก็ไปกดแล้วก็เลือกว่าเราจะแท็กไปหาใครนะคะ อันนี้ก็เป็นจะเป็นวิธีที่หนึ่ง ซึ่งเป็นพื้นฐานในการแท็กเลยค่ะ ส่วนวิธีที่สองนะคะ ถ้ากรณีที่เราโพสต์ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ หรือเราทำคลิปไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันก็จะไม่มีคำว่าแท็กในนั้นนะคะ เราก็จะแท็กตอนนั้นไม่ได้เลยนะคะ แต่ก็ก็จะมีคำว่าแชร์นะคะ การแชร์เราก็สามารถแชร์ไปตรงโน้นไปตรงนี้ได้นะคะ แชร์ไปที่เพจหรือว่าแชร์ไปที่ไทม์ไลน์ของเพื่อนเรา เราก็แชร์คลิปนั้นก่อนนะคะ แต่เราไม่สามารถแท็กหาใครได้นะตอนนั้น เราก็แชร์ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ วิธีการง่ายๆก็คือเราเข้าไปแชร์คลิปนั้นไปที่โปรไฟล์ของตัวเอง หรือว่าแชร์ไปที่ฟีดหน้าฟีดของตนเองก่อนนะคะ ให้คลิปมันเด้งขึ้นที่หน้าฟีด หลังจากนั้นถ้าเราต้องการจะแท็กคลิปนะคะ ไปหาใครเพื่อให้คลิปนั้น เอ่อ ได้เปิดการมองเห็นนะคะ เราก็ไปกดที่คำว่าแชร์ในคลิปก่อนนะคะ พอกดเสร็จมันก็จะขึ้นคำว่าแชร์เลยนะคะ เราจะเขียนข้อความที่จะแชร์ จะเขียนหรือไม่เขียนก็ได้ หลังจากนั้นก็จะมีคำว่าแชร์เลยนะคะ อ่า เราก็ไปโพสต์ เอ่อ มาโพสต์ มา มันก็จะมาโผล่นะคะ มาโผล่ที่หน้าของ Facebook ที่เราแชร์นะคะ หลังจากนั้นมันจะมีจุดสามจุดนะคะ ปุ่มไข่ปลาด้านบน เราก็เข้าไปกดตรงนั้นนะคะ แล้วเราไปกดแก้ไขโพสต์ก่อน เมื่อเรากดแก้ไขโพสต์นะคะ ด้านล่างมันก็จะมีรูปแท็กขึ้นมานะคะ กรณีนี้เราก็สามารถเลือกที่จะแท็กได้เลยค่ะ อันนี้ก็คือเป็นวิธีการหนึ่งนะคะ ที่จะเอ่อเปิดค่าการมองเห็นของคลิปเก่าๆที่เราเคยลงไว้ แล้วเอ่ออาจจะเปิดค่าการมองเห็นให้เพื่อนได้ดูใหม่อะไรประมาณนี้ก็ใช้วิธีนี้ได้นะคะ ลองทำกันไปลองทำกันดูนะคะ ถ้าสนใจก็กดติดตามไว้นะคะ เดี๋ยวจะหาเทคนิคใหม่ๆมานะคะ ขอบคุณค่ะ